มีผู้ช่วยแอดมินก็พูดไปเลยได้อธิบายได้
ผู้ช่วยกับกำนันครับตอนนี้
เฮ้ย
ผู้ช่วยกับกำนัน จะหาแหย่ไข่มดแดงครับวันนี้
อ่ะ
นี่ครับกองเชียร์กองเชียร์วันนี้มีกองเชียร์มาด้วยครับวันนี้ กองเชียร์มาช่วยแหย่ไข่มดแดงครับวันนี้ เนี่ยครับวันนี้มาหาวัตถุดิบ
มาลุ้นกันนะฮะว่าจะไข่หรือเปล่านะฮะตอนนี้
มีใครวะเนาะมาเบิ่งเด้อพี่ห้างมดแดงเสียบัด
เนี่ยมาซูมดูดิลักษณะการมดแดงไข่ไม่ไข่เขาจะดูแบบไหนอ้าว
อ๋อสักครู่นะครับโอ้โหตอนนี้ย้อนแสงรอสักครู่นะครับอย่าเพิ่งแย่ครับไหนลองดูไข่มดแดงก่อนครับขอเปิดดูไข่มดแดงสักแป๊บครับ
เอออ๋อ อ๋อนี่ไม่ใช่ไข่มดแดงครับไข่มดเอ็กครับ
<laughs>
ซูมได้ไหมล่ะ
ได้ได้ได้
เอาเลยนะครับ
อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นซูมดูก่อนครับว่า
นี่นะครับ
รังรังนี้มีเปล่าอธิบายนะครับรังมีไม่มีครับ
ลักษณะรังมันจะมีเยื่อขาวๆนะฮะจะมีเยื่อขาวออกแสดงว่ามดแดงเริ่มจะไข่แล้วนะครับ มารอลุ้นกันครับว่าจะไข่จริงหรือเปล่าครับ
เอานะครับเปิดซิง
หลังใหญ่ครับตอนนี้หลังใหญ่โอ้โหเจาะ
ตัว โอ้ไข่ครับ
ไข่เว้ยไข่เว้ย
มาแล้วครับ
แต่ไม่รู้จะไข่เยอะหรือเปล่านะครับ มีแต่ไข่เล็กนะครับพี่น้องครับ
<laughs>
โอ้โหมีแต่ไข่เล็กครับ
ไข่เปล่าวะเฮ้ยไข่ใหญ่ก็มีอยู่ มีไข่ฝากวะ
โอ้มีแต่ไข่เล็กครับพี่น้องครับ พลาดแล้วครับโอ้โหครับ
ชาวบ้าน ชาวบ้าน ชาวบ้านหากินครับการหากินครับตอนนี้
พลาดแล้วครับพี่น้องครับ
อุปกรณ์
รังใหม่นี้เปล่าวะ
โอ้มีแต่ไข่
ไม้แล้ว
ไข่ผักครับผม
ก็ถุงปุ๋ยนะครับไว้รองไข่มดแดงนะครับ ช่วงนี้กำลังลุ้นครับมีทั้งกองเชียร์มีทั้งคนลุ้นนะครับ อ้าปากระวังไข่เข้าปากนะครับ
โอ้มีแต่ไข่ผัก
ฝากว่ะเฮ้ย
อ๋อช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้โอ้
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว มีแต่ไข่ผักไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย
ลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูผลงาน
พลาดแล้วครับ มีแต่ไข่ฝาก
เรามาดูผลงานครับช่วงนี้
แต่ไข่ผัก
ดูผลงานนะครับ
โอ้
เอาเอาเอา
ย มีไข่จริง
เอาจับเลยครับ เดี๋ยวมือกล้องโดนโดนไข่ครับ
โอ้ยมีแต่ตัวว่ะ
โอ
พลาด้แล้วพลาดแล้ว
ช่วงนี้ช่วงนี้พลาดครับช่วงนี้
ปิดคลิปไว้
เดี๋ยวเราจะไปหารอบใหม่ครับช่วงนี้เอาครับ
ได้กินแท้เนี่ย
รังนี้ไข่ฮะรังเล็ก
หลังเล็กแต่เสือกไข่
ถึงรังเล็กแต่ไข่นะครับมาเจอแล้วฮะเจอรังไข่แล้วอืม
นี่มดกำลังตอดไข่อยู่ครับ
เนี่ยหลังนี้ไข่แน่นอน
เนี่ยเนี่ยของจริงของจริงอืม
ของแท้ โอ้ถึงว่าเขามาเลาะแง่เบิดอันโอ้ไข่หลาย
อุ้ยอุ้ยพอได้อยู่เนี่ย
เอาทางนั้นพวกนี้ก็มีดิ
โอ้ต้มใส่ป่าพอดีเลยนี่
อืม
นี่ห้างนึงอะนะ
ตอนนี้ก็ต้องมีเลยนะ
แสดงว่าต้นนี้ไข่ เฮ้ยจะการหำไหมล่ะเฮ้ย
<laughs> เอากาดหำแล้วครับกาดหำไปแล้ว
หมดตัวแม่นี่วะ หมดตัวแม่นี่วะ รังหนึ่งครับ
เสือกเป็นเรื่อง
อืม
อุ้ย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 
บ่มีใครห้างนี่
เดี๋ยวเอาฟังคนดีก็
หาเย่ไข่
อ่าฮะมาลุ้นลังที่สามนะครับมาดูดิจะไข่ไห
ไม่ไข่
รังนี้ไม่ไข่พลาดแล้วรังนี้เออพอมีอยู่
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย มีรอยเขาแหย่ไปแล้วนะฮะแต่ก็พอมีเหลืออยู่ อืมอันนี้ไข่นะไข่ไข่น้อยหน่อย เทใส่ถัง
ฮะ
ผลงานครับผลงานวันนี้
โอ้ยออกนอกหมดแล้ว
ได้กินเยอะ
ไอ้ว่าตัวนึง นี่ตัวนี้นี่ว่าตัวนี้
เห็นหมดแล้ว
ใครพอ
เบิ่งดู
เออขันใดทางใหญ่ๆเลยสิเนาะ
เท้าก่อน